Shoplikeshare สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของปอดนะคะ ปอดมีความสำคัญมากกว่าที่คุณคิด ต้องบำรุงปอดก่อนจะไม่มีปอดให้บำรุงนะคะ ในเรื่องของปอดนะคะ หน้าที่สำคัญของเขาในการช่วยฟอกออกซิเจนนะคะ ให้กับเลือด แล้วก็ไปเลี้ยงส่วนต่างๆนะคะ ที่สำคัญในร่างกาย และกำจัดนะคะ ในเรื่องของคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากร่างกายของเราด้วย ที่สำคัญนะคะ เขาก็ยังต้องมีการปรับ balance หรือว่า พี เอช นะคะ ให้มีความสมดุล ให้ร่างกายเราเนี่ยอยู่ในภาวะที่เรียกว่าคงที่นะคะ จึงทำให้ร่างกายเราแข็งแรง สามารถหายใจได้เต็มปอด แล้วก็ยังเป็นการนะคะ ป้องกันโรคภาวะทางเดินหายใจต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคะ การบำรุงปอดที่ดีจะต้องทำอย่างไรนะคะ การรับประทานอาหารเนี่ยส่งผลสำคัญเลยนะคะ ในการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานให้กับปอดของเรา โดยสารอาหารต่างๆนะคะ ที่เราทานเข้าไปนะคะ ก็จะทำให้ปอดเราเนี่ยสามารถที่จะดูแลหรือว่ากลับมาแข็งแรงได้นะคะ โดยเฉพาะไขมันโอเมก้า หรือสารสกัดอย่างวิตามิน เอ นะคะ ที่รักษาหรือว่าช่วยเรื่องของเนื้อเยื่อหุ้มปอดนะคะ รวมไปถึงนะคะ การผลิตแล้วก็ขับเมือกในการต้านนะคะ ไวรัสหรือว่าสิ่งแปลกปลอมต่างๆที่เข้าสู่ร่างกายดังนั้นนะคะ เราจึงควรหาสารอาหารนะคะ หรือว่าสิ่งที่เป็นประโยชน์นะคะ โดยเฉพาะถั่งเช่าบำรุงนะคะ ในเรื่องของปอดได้เป็นอย่างดีนะคะ เป็นสมุนไพรตัวหนึ่งนะคะ ที่ช่วยเสริมประสิทธิภาพการทำงานของปอดเนี่ยให้มันกลับมาดียิ่งขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าในถั่งเช่าเขาจะมีส่วนผสมนะคะ ของสารสำคัญอย่างคอไดเซปิน ที่ช่วยเพิ่มอัตรานะคะ การแลกเปลี่ยนออกซิเจนให้กับปอด แล้วก็เพิ่มความจุปอดเนี่ยให้มันมีมากขึ้น ในขณะเดียวกันนะคะ ก็เป็นการดูแลร่างกายนะคะ แล้วก็ทำให้ปอดของเราแข็งแรง ลดปัญหาเรื่องของการเกิดภูมิแพ้นะคะ หรือไซนัสอักเสบ รวมไปถึงนะคะ พวกโรคหอบหืดนะคะ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วยังมีงานวิจัยนะคะ ที่เขาบอกมาอีกว่าการที่เรานะคะ รับประทานถั่งเช่าเป็นประจำอย่างต่อเนื่องภายใน สาม เดือนนะคะ เรื่องปัญหาของโรคหอบหืดเนี่ย ก็จะทำให้เขาดีขึ้นเลย โดยพบว่าผู้ป่วยนะคะ มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีอาการเรื่องของหอบหืดดีขึ้น ดังนั้นเราจึงเห็นเลยว่าถ้าเราอยากปอดดีนะคะ ควรจะทานถั่งเช่าเป็นประจำ ดังนั้นอย่าลืมทาน Blife Cordy ถั่งเช่าออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นประจำนะคะ